มันจะเก่าอย่างเมื่อวานนะ
โอ้ย มันไปเถอะ ก็จะไปเอามันเลยเว้ย
ไปยังไว้
เนี่ย ป้ามันอยู่เลย
โอ้ย ป้าเดี๋ยวจะให้อันนี้ เราเก็บไว้ที่อันนี้ก็แปลว่า
แต่ว่าคนมันหลายอยู่แม่งหลายแฮงโพด แต่กูรู้อยู่ เพราะมันบ่เคยเว้นแน่นอน มันจะสิว่าบ้าง เอาว่า 6 โมงแลงปืนมันเซ็นเข้าไปเลย ไปทางเส้นนั้น มืดเลย ไปแล้ว ยังลูกบักสน ลูกบักสน
บ่ทันแหลกอยู่บ่เฮ้ย
บักสน
ไปมาไปน้อยทุนเป็นบ้านคนเป็นหมู่บ้านเป็นหมู่
แม่น
น้องน้องเรา
เป็นบักสน
เป็นตัวนี้จังหน่อย
เอ้ย บ้านน้องมันจอดกับแม่ง
ไม่ หมอเล่เนี่ย หมอเล่เขายกบ้านนี่
เออ
นี่หรอ
นั่นแหละ มันก็ยังที่บริษัท มันก็จอดก็เบิด
บ่ได้มีแหละตัวเขาเจ้าอะ
อยู่ไหน
อยู่ในเถียงเขาเจ้า เขาเจ้าอยู่หา
หมอเล่
มันบ่ได้ไปอยู่หรอก ในบ้านมันไปอยู่ใน
แดดจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดียามเช้าจ้า สวัสดี สบายดีพี่น้อง คลิปแรกหลังจากกลับมาต่างจังหวัด กลับมาได้ 2 วันแล้วล่ะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิป ยามเช้ากับยามแลงก็อากาศเริ่มหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็คือแดดเปรี้ยง แดดเปรี้ยงก็ดีคือกัน แดดจ้าดีคือกัน เพราะว่ามันจะได้ตากข้าว จะได้แห้งไวๆ อันนี้ก็คือข้าว ตากไปแล้วล่ะ ตากตั้งแต่เมื่อวาน อันนี้ก็ผักสวนครัว ถ้าผู้ใดที่จำได้เนาะ ที่ว่าพากันเฮ็ดสวนผักกับน้องนะ แต่ย่าลาวบ่ค่อยได้ปลูกหยังนะ เดี๋ยวว่าจะขุดดินแล้วจะปลูกผักไว้ให้ลาวอยู่ ก่อนจะกลับกรุงเทพฯ ต้นบักทันใหญ่ไวขนาด ตอนที่เฮ็ดฮั้วเนี่ย สูงยังบ่อันถึงหัวเลย สูงไวขนาด ใหญ่ไวขนาด ຕົ້ນນ້ອຍຕົວນີ້ເປັນໝາກແລ້ວ. ຕົ້ນນ້ອຍເປັນໝາກແລ້ວ ແຕ່ວ່າຕົ້ນໃຫຍ່ບໍ່ທັນເປັນ. ເອີ ດົກຢູ່ ພໍໄດ້ຢູ່ ພໍໄດ້ຢູ່. ດອກແລ້ວລະ ຕົ້ນໃຫຍ່ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ທັນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິຈັບໄດ້ບໍ່ ໝາກມັນນະ. ໂອ້ ຄືພັງລະ. ບໍ່ເຖິງປີ ພັງແລ້ວ. ອັນນັ້ນກໍຄືຕົ້ນພິກ ຕົ້ນບັກຫຸ່ງຫຼາຍ ຈັ່ງໃດເປັນແຕ່ຕົ້ນຜູກ ຫວ່ານໄວ້. ໂອ້ ບັກຂຽບຕົ້ນນີ້ດົກເດີນະ ດົກ ບັກຂຽບຕົ້ນນີ້. ຈະມາຂຸດໜານຜັກ ປູກຜັກ ປູກຜັກຊີ ປູກຜັກຊີ ປູກຄະນ້າ ປູກຜັກບຸ້ງໄວ້ ພໍໄດ້ກິນ. ກິນກາແຟຈ້ະພີ່ນ້ອງ ເຕີມພະລັງ ເຕີມພະລັງກັນຈ້າ.
ສາມ ລູກສາມ ຫຼານສີ່ ເອີ
ນີ້ເຂົາມີລູກຕົວມີຍັງ
ເພິ່ນໂຊກດີຕົວ ເພິ່ນມາບ້ານ. ສາມຊັ້ນບໍ່ ບໍ່ຫາມ?
ເອົາຕິລະ ສາມຊັ້ນ ກິນເລັກໄດ້ຕົວກໍມີສາມຊັ້ນ.
ກໍນີ້ເດ້ ເຂົາຍັງ ກໍເພິ່ນບອກວ່າມີ
ຢູ່ໃສ ຢູ່ໜ້າ ຢູ່ໜ້າ.
แม่ทำลาหนูค่ะ ตอนนี้ 5 นาที เดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่เป็น
โอ้ เพิ่นถ่ายแอบ เพิ่นถ่ายอะ เพิ่นถ่ายส่งไปแม่ใหญ่เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่คือคุณแม่นะคะ ตอนนี้กำลังจะมาหาแม่อยู่